ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับซินนะคะ ในวันนี้เนี่ยซินก็จะมาพูดถึงสถานที่จัดงานแต่งของซินกับพี่ทีนะคะ ที่เราได้ทำการเลือกไปก็คือที่ Country Cottage นั่นเอง อย่างที่ซินได้บอกไปเนาะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้ทำการเปิดงบงานแต่งนะคะ ที่ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทเนาะ สถานที่ที่เราเลือกไปเนี้ยก็ได้ทำการคัดสรรมา อย่างดีที่สุดแล้วนะคะแบบพยายามที่สุดแล้วที่จะให้มันประหยัดงบที่สุด แต่หลายๆคนก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหราคาสถานที่มันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยเนาะ เราก็เลยอยากจะให้มาได้เห็นกันว่าถ้าเอ่อเราจ่ายไปเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่เนาะ จริงๆอ่ะเราก็อยากจะประหยัดให้มากที่สุดใช่ไหมคะ คือเสียค่าใช้จ่ายให้ได้น้อยที่สุดอ่าถ้าเราจัดงานแต่งเองได้แบบทุกอย่างที่เราจัดเองอะไรเงี้ยเนาะ มันก็อาจจะประหยัดกว่านะคะ แต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยเรื่องของสถานที่ด้วยนะคะ ของทางซินแล้วก็พี่ทีเนาะ ไม่มีพื้นที่ที่บ้านนะคะ ที่พอสำหรับจะจัดงานแต่งได้แบบขนาดนั้น หรือว่าจะให้แขกมาหรือแน่ๆเลยคือเรื่องของที่จอดรถนะคะ เราไม่มีสถานที่ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องตัดช้อยในเรื่องของการจัดงานแต่งเองไป เพราะเราก็ไม่ได้มีบ้านที่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะดังนั้นเราก็เลยต้องหาสถานที่จัดงาน ทีนี้เราก็ไปหาข้อมูลเยอะมากๆแบบซินทำการแบบทักไปเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม คาเฟ่นะคะ เป็นร้านอาหารที่เขาแบบรับจัดงานแต่งด้วย แล้วก็อ่าเป็นสถานที่ครบวงจรเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดแต่งจัดงานแต่งงานด้วย โรงแรมก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลย ถ้าเป็นคาเฟ่นะคะ ก็จะเน้นแบบคนน้อยๆ มินิมอลอะไรเงี้ย จัดในสวนซินลองถามไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเราก็อยากได้แบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าโอ้โหราคาค่อนข้างที่จะแอบสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จริงๆมันแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนด้วยเนาะอ่าแล้วก็คราวนี้เราก็เลยมาเจอนะคะ เป็นสถานที่จัดงานแต่งครบวงจร ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรือนไทย เป็นยุโรป เป็นแบบมันมีหลายสไตล์มากๆเลย คราวนี้เนี่ยตอนแรกเลยอะซินก็กะว่าจะจัดที่เรือนไทยนะคะ ที่หนึ่ง ซึ่งแบบราคาค่อนข้างที่จะน่ารัก แต่ว่าเอ่อตอนที่กินเลี้ยงโต๊ะจีนเนาะ จะต้องกินเหมือนเป็นใต้ถุนเรือนอย่างเงี้ยค่ะ ใต้ถุนเรือนไทย อ่า ซึ่งมันไม่มีแอร์นะคะ เราก็รู้สึกว่าสงสารแขกที่จะมาร่วมงาน เพราะแบบเมืองไทยมันคือเมืองร้อนเนาะ เราจะจัด ถ้าเราจัดแบบที่มันไม่มีแอร์ น่าจะไม่ไหว เราก็น่าจะไม่ไหวด้วยตอนที่แบบไปยืนถ่ายรูปอย่างเงี้ย เออ คงจะหน้าเมือกเนาะ เราก็เลย ไม่ได้เลือกที่นั่นนะคะ แล้วคราวนี้มาเจอของ Magic Love House ค่ะ Magic Love House เนี่ยเขาจะมีสถานที่จัดงานแต่งอะเยอะมากๆเลยเหมือนแบบเขามีหลายหลายสถานที่นะ เราก็ดูในหลาย ๆ ที่เราก็มาเลือกที่ Country Cottage นะคะ ซึ่งอยู่ใน Magic Love House นั่นเอง อ่าแล้วเราก็ได้ทำการติดต่อนะคะ ตอนแรกก็ทักไปในเพจ เราก็ได้ทำการติดต่อนะคะ เพื่อที่จะขอเข้าไปดูสถานที่ภายใน เพราะว่าโดยปกติแล้วเราแค่ขับรถผ่านใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นแค่ข้างนอกนะ พอเราติดต่อเขาขอเข้าไปดูภายในนะคะ เขาก็จะมีพี่ที่พาเราเดินดูภายในว่าเออจัดโต๊ะประมาณนี้backdrop อยู่ตรงนี้ แล้วก็สถานที่จัดงานพิธีนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้นบนมีห้องส่งตัวให้ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นห้องที่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เปลี่ยนชุดก็จะมีอยู่ที่นั่นทุกอย่างจัดอยู่ที่นั่นครบทั้งหมดเลย หลังจากวันนั้นนะคะเราก็ได้ทำการจองไปค่ะเป็นเป็นออนไลน์ไปเนาะก็คือโอนเงินไปแล้วเขาก็ได้ทำการส่งเหมือนเป็นเอกสารเหมือนคล้ายๆใบเสร็จทำการยืนยันการโอนจองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น สี่สิบห้า วันนะคะ เราจะต้องทำการโอนมัดจำอีกหนึ่งครั้งเนาะหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะรวมแล้วมัดจำทั้งหมด สอง ครั้งเนี่ยคือ สองหมื่น บาท อ่ะในระหว่างนี้ค่ะเราก็มีเข้าไปเซ็นสัญญา เพราะว่าพี่เขาก็จะติดต่อมานะคะ ให้เข้าไปทำการเซ็นสัญญาเพื่อที่จะคุยรายละเอียดกันว่าเขาจะมีอะไรให้บ้าง แล้วก็เราต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นเลือกเมนูอาหารค่ะ เราก็จะทำการเลือกตั้งแต่ในวันนั้นเลย แล้วก็บอกโต๊ะคร่าวๆ แต่ว่าจำนวนโต๊ะเนี่ยเราสามารถไปบอกใกล้ๆอีกทีก็คือวันงาน สามารถไปแจ้งเขาได้ค่ะ ด้วยแบบจำนวนเป๊ะๆ เพราะว่าอันนี้เหมือนเขาก็แค่บอกเหมือนให้จองไว้คร่าวๆก่อนนะคะ อ่าแล้วก็จะมีคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เขาจะต้องบอกเรามา ใน วันนั้นที่เขาบอกมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนคนที่ต้องมาช่วยถือขันหมากนะคะ ที่จะมาช่วยถือต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะบอกจำนวนคนมา แล้วก็มีเรื่องของอ่าเลือกตัวอักษรย่อนะคะ โลโก้ที่จะแต่ง backdrop ใช่ไหมคะ เขาก็จะคุยรายละเอียดกับเราในวันนั้นนะคะ โอเค พอเราได้มาแล้วว่าทำสัญญา อ๋อ แล้วเราก็จะได้เอกสารนะคะมาสองใบที่เขาจะให้เรากลับมากรอก แล้วก็นำไปให้เขาอีกทีในวันจริง เอกสารสองใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเรานะคะ เป็นชื่อนามสกุลชื่อเล่น อ่า กี่คบกันแล้วกี่ปี อาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เพื่อที่จะนำไปให้กับพิธีกรนะคะ ทั้งสองช่วงเป็นช่วงงานพิธี แล้วก็ช่วงงานเลี้ยงโต๊ะจีน เพราะว่าจะเป็นพิธีกรคนละคนกัน เขาก็เลยจะต้องให้เรากรอกทั้งหมดสองชุดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าตอนงานพิธีเนี่ย เขาจะมีให้เราอ่ะกรอกเป็นรายชื่อของคนที่จะขึ้นยกน้ำชารับไหว้นะคะ ส่วนเป็นของงานตอนเย็นเนี่ยก็จะมีเรื่องของรายชื่อผู้ที่เป็นประธานของงาน แล้วก็พ่อแม่จะขึ้นกล่าวอวยพรหรือเปล่าเนี่ยคือเขาก็จะให้เราติ๊กด้วยนะคะ รวมทั้งคำถามค่ะที่จะให้ถามบนเวที คือเขาจะ list มาให้นะคะว่าคำถามมีอะไรบ้างตึ๊ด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 มาให้ แล้วก็ให้เราติ๊กเลือกค่ะว่าจะให้เขาถามอะไรบ้าง ทุกอย่างเหมือนเขาก็จะเน้นความสบายใจของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย แล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ ทุกแบบเหมือนมันเป็นครบวงจรจริงๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งนะคะ อ่าถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงขั้นตอนแล้วกันนะคะ รายละเอียดขั้นตอนว่าในงานที่ในงานพิธีหรือว่างานเลี้ยงโต๊ะจีนเขามีอะไรให้แล้วเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เริ่มต้นของงานพิธีอ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วในแพ็กเกจเนี่ยก็คือจะรวมพิธีสงฆ์ด้วยนะ แต่ว่าของซินกับพิธีนะคะ ไม่ได้มีการจัดพิธีสงฆ์เพราะว่าเรามา ทำบุญตักบาตรกันเองนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเลือกพิธีสงฆ์เนี่ย ก็จะต้องเตรียมซองนะคะ ปัจจัยรวมทั้งในแพ็กเกจนะเขาจะมีโต๊ะจีนให้ทั้งหมด สิบ โต๊ะใช่ไหมคะ ในแพ็กเกจ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ถ้าเราเลือกว่ามีพิธีสงฆ์เขาจะกันออกมา สอง โต๊ะนะคะ เพื่อที่จะให้กับพระสงฆ์ของซินไม่ได้มีพิธีสงฆ์ที่จัดที่สถานที่ ดังนั้นก็จะยังคงมีโต๊ะจีนอยู่ทั้งหมด สิบ โต๊ะ แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปเองอีกทีหนึ่งค่ะ อ่าทีนี้ของซินก็เลยเริ่มต้นที่ขบวนขันหมากนะคะ
ของทุกอย่างที่ขบวนขันหมากก็คือทางสถานที่เนี่ยเป็นคนจัดเตรียมให้ทุกอย่างนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อยหรือว่าพานต่างๆ ขบวนขันหมากก็จะเริ่มตั้งที่ด้านข้างของสถานที่ จากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนมาทางด้านหน้านะคะ ทางฝ่ายของเจ้าสาวเนี่ยก็จะต้องเตรียมเด็กนะคะ เพื่อที่จะมาพูดเชิญขบวนขันหมากเพื่อเข้าสู่ด้านใน ทางสถานที่จะมีสายกั้นประตูเงินประตูทองให้ทั้งหมด หก เส้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกั้นมากกว่านั้นก็เตรียมเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ เราจะต้องเตรียมซองไว้สำหรับให้กับคนที่กั้นประตูเงินประตูทองเองนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นช่วงพิธีสู่ขอ ซึ่งอันนี้ทางสถานที่ก็จะแจ้งไว้นะคะว่าจะต้องมีการเตรียมเฒ่าแก่นะคะ ฝั่งเจ้าบ่าวแล้วก็ฝั่งเจ้าสาวเพื่อที่จะพูดในพิธีสู่ขอนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้เจ้าสาวก็จะถูกแยกมานะคะ มารอเจ้าบ่าวเนี่ยรับตัว ตอนรับตัวอันนี้จะแล้วแต่ว่าเราจะคุยกับช่างภาพหรือว่าสถานที่ว่ายังไงนะอ่าอย่างของซินเนี่ยจะมารับตัวที่บริเวณสวนทางด้านหน้าของสถานที่ หรือจริงๆแล้วทางสถานที่เนี่ยเขาจะมีห้องไว้นะคะ ทางด้านบนเลยสำหรับการรับตัวเราอาจจะไม่ต้องเดินลงมาก็ได้ ในวันที่ทำสัญญาทางสถานที่ก็จะถามว่าตอนที่รับตัวเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหรือว่าจะเป็นช่อดอกไม้นะคะที่จะให้เจ้าบ่าวถือมาเพื่อที่จะรับตัวเจ้าสาว ซึ่งทางซินกับพิธีก็จะเลือกเป็นช่อดอกไม้ พานสำหรับวางสินสอด ผ้าห่อสินสอด หรือว่าจะเป็นข้าวตอกดอกไม้นะคะ ที่จะใช้ในการโรยสินสอด ทุกอย่างทางสถานที่เป็นคนเตรียมไว้ให้ ถัดไปก็จะเป็นการเข้าสู่พิธียกน้ำชาและรับไหว้ อันนี้ทางสถานที่ก็จะถามเราตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะเป็นยกน้ำชาทั้งหมดเลยไหม หรือจะรับไหว้ทั้งหมด หรือเราอยากจะแบ่งเป็นยกน้ำชาและรับไหว้ เขาก็สามารถที่จะแบ่งให้เราได้ ซึ่งของทางซินเนี่ยจะเป็นจีนใช่ไหมคะ ก็เลยเลือกเป็นยกน้ำชา แล้วทางฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะเลือกเป็น รับไหว้ เราจะต้องเตรียมของรับไหว้เอง แล้วก็จะต้องมีเตรียมเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะช่วยเราตอนที่จะยกน้ำชา แล้วก็นำของรับไหว้ส่งให้กับผู้ใหญ่ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นช่วงของพิธีรดน้ำสัง ทางสถานที่จะเป็นคนเตรียมอุปกรณ์จัดสถานที่ให้ทุกอย่างเลย เราจะต้องมีการแจ้งชื่อของคนที่จะขึ้นสวมมงคลให้กับเรา แล้วก็จะมีเพื่อนของเจ้าสาวที่จะช่วยตอนขั้นพิธีรดน้ำสังด้วย ถัดไปก็จะเป็นขั้นส่งตัวเข้าหอ ก็จะมีห้องสำหรับส่งตัว มีพานสำหรับส่งตัว แล้วก็นายพิธีจะเป็นคนจัดการตามลำดับขั้นตอนให้ทุกอย่างค่ะ ในวันงานของซินกับพิธีเนี่ยขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จประมาณสักตอนห้าโมงนิดๆนะคะ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เติมหน้า จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีงานเลี้ยงโต๊ะจีน ทางสถานที่ก็จะมีการจัดเตรียม backdrop ไว้ให้ โดยจะเป็นโลโก้อักษรย่อชื่อของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เราได้แจ้งไว้ตั้งแต่ในวันทำสัญญา วงดนตรีที่จะเล่นก่อนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเปิดตัวเข้างาน มีตะกร้าสำหรับใส่กลีบดอกไม้เพื่อที่จะให้เพื่อนเจ้าสาวช่วยโปรยตอนที่จะเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้เขาจะมีให้ทั้งหมด สิบ ตะกร้า เราก็จะต้องมีการขอความร่วมมือจากเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรือว่าเพื่อนเจ้าสาวก็ได้ ก็จะต้องเตรียมคนทั้งหมด สิบ คนที่จะช่วยเราโปรย แล้วก็จะมีช่อดอกไม้นะคะ ตอนที่จะถือเข้าไปภายในงาน ช่อดอกไม้นี้ก็จะเอาไว้ตอนที่เราจะต้องโยนช่อดอกไม้นี่เอง และอย่างที่ซินได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าที่นี่เขาก็จะมีให้เราติ๊กว่าจะมีใครเป็นประธานภายในงานที่จะขึ้นกล่าว คุณพ่อคุณแม่จะขึ้นกล่าวไหม หรือถ้าไม่ขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นสัมภาษณ์คู่บ่าวสาว พิธีกรก็จะเป็นทางสถานที่นะคะ จัดเตรียมไว้ให้ มีการจุดเทียนมงคล แล้วก็ตัดเค้ก ซึ่งขั้นตอนนี้เขาก็จะมีการปล่อยบับเบิ้ลมาให้ด้วย จากนั้นก็จะนำเค้กไปมอบให้ประธาน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งตอนที่มอบเค้กเขาก็จะมีการถามเราว่าเราจะมอบเค้กแบบยืนหรือแบบนั่งเราก็สามารถเลือกได้ด้วย แต่ของซินเลือกเป็นยืนนะคะ เพราะว่าชุดมันค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการมาก มันไม่สามารถที่จะนั่งได้ ถัดไปก็จะเป็นการโยนช่อดอกไม้ แต่ว่าอันนี้ทางสถานที่ก็จะมีการให้เราเลือกอีกเหมือนกันว่าจะเป็นโยนดอกไม้ หรือจะเป็นให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมกันดึงริบบิ้น ซึ่งของซินก็เลือกเป็นดึงริบบิ้นค่ะ ก็คือจะมีเพียงแค่ริบบิ้นเส้นเดียวเท่านั้นที่จะผูกติดไปกับช่อดอกไม้ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยพอคนดึงแล้วมันก็จะค่อยๆหลุดไป ซึ่งตรงกิจกรรมนี้ทุกคนชอบมากๆเลย มันเหมือนได้มีการร่วมทำกิจกรรมแล้วก็แบบตื่นเต้น ก็จะเสร็จสิ้นไปสำหรับพิธีบนเวที หลังจากนั้นก็จะมีวงดนตรีขึ้นเล่นให้กับเราจนกระทั่งจบงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สามารถที่จะลงไปพูดคุยกับแขกหรือว่าไปยืนที่backdrop เพื่อที่จะถ่ายรูปกับแขกได้
และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลที่ซินกับพี่ทีนะคะ ได้เลือกสถานที่ที่ Country Cottage ในการจัดงานแต่งงานของเรา ก็ค่อนข้างประทับใจเนาะสำหรับ staff ที่ดูแลสถานที่ที่นี่นะคะ ได้ทำการดูแลเราแล้วก็แขกนะคะของเราอย่างดีมากๆ ในระหว่างที่เรามีการทำพิธีหรือว่าในช่วงของงานเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ ก็จะมี staff เนี่ยนำน้ำมาให้เราเนี่ยดื่มเรื่อยๆเลย คือน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยในการจัดชุดจัดกระโปรงของเจ้าสาวที่มันแบบยาวขนาดนั้นนะคะ ช่วยในการดูแลเราตลอดเวลา ก็หวังว่าในคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่จัดงานแต่งงาน หรือว่าคนที่กำลังที่จะเลือกใช้บริการ Country Cottage ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ